ใช่ครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆตั้งแต่ตอนที่ได้รับเอ่อได้รู้ว่าเราได้รับโอกาสให้มาร้องเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอของโปรเจกต์ละครเรื่องกรงดอกสร้อยครับแล้ววันนี้ก็ได้มาร้องสดๆครั้งแรกเลยครับให้แฟนๆฟังในวันเปิดเปิดตัวละครด้วยดีใจมากๆเลยครับยังไงคืนนี้ก็ฝากแฟนๆติดตามละครด้วยนะครับ
เพลงนี้มีความยากยังไงบ้างคะ
โอ้โฮก็เพลงนี้ก็ไม่ได้สำหรับผมก็ไม่ได้ร้องง่ายๆเลยครับเพราะว่าใช้พลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ขนาดไหน
อ๋อก็เหมือนเอ่อเพลงนี้ใช้เสียงเต็มค่อนข้างสูงครับแล้วก็หลายท่อนด้วยครับก็เลยอาจจะมี ต้อง สูดหายใจเข้าลึกๆครับต้องแบ่งลมหายใจดีๆครับ
Feedback เป็นยังไงบ้าง พอแบบทุกคนได้ฟังเพลงมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ครับว่าแฟนๆจะชอบหรือเปล่าครับก็ตอนที่ปล่อยไปก็เห็นเอ่อแฟนๆก็แท็กมาในทวิตกันเยอะพอสมควรเลยครับว่าแบบเนี่ยชอบเพลงนี้มากๆเลยเพลงนี้เพราะจังเลยอย่างคุณพ่อผมก็บอกว่าชอบเพลงนี้มากๆเหมือนกันครับเพราะเหมือนคุณพ่ออาจจะชอบเพลงสไตล์นี้ด้วยเหมือนกันครับด้วยความที่เป็นละครค่อนข้าง period ด้วยครับเพลงก็อาจจะมีกลิ่น period เหมือนกันครับ
เออเป็นเพลงการร้องเพลงประกอบละครที่เป็นแนวนี้ครั้งแรก
แนวพีเรียด
แนว period ก็จริงๆมีอีกหนึ่งเพลงครับแต่เพลงนั้นจะเป็นเพลงคู่กับเฮียครับ
สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมแฟนดอมอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะอยู่บริเวณงานก่อนนะคะอยู่บริเวณหน้าเวทีกันก่อนนะคะและอีกสักครู่
ชื่อเพลงแสงระวีครับอันนั้นก็ มีกลิ่น period เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกครับที่เป็นเพลงของตัวเองและเป็นแนวพีเรียดครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะ
เออดีใจไหมร้องเพลงประกอบละคร
เอ่อติดต่อนะคะตอนนี้อยู่บริเวณตรงด้านหน้าเวทีก่อนนะคะสำหรับผู้ที่
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับก็
ร่วมกิจกรรมแฟนดอมค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้บนเวทีก็มีการฝากตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับว่าถ้าเกิดว่าช่องสาม สนใจให้ผมมาร้องเพลงอีกก็ยินดีมากๆเลยครับร้องได้อีกหลายๆเพลงเลยครับ
เห็นบอกตอนนี้เรามุ่งมาทางเพลง
เป็นนักร้อง
มากขึ้นเต็มตัวได้ไหม
เต็มตัว
ก็ตอนนี้เหมือน ยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าศิลปินเต็มตัวครับเรียกว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่แล้วกันครับเพราะว่าผมยังใหม่มากๆสำหรับวงการเพลงครับเพิ่งจะมีเพลงของตัวเองแค่ไม่กี่เพลงเองครับใช่แล้วก็ เหมือนจริงๆเราก็อยากจะควบคู่ไประหว่างทั้งการแสดงแล้วก็ทั้งการร้องเพลงด้วยครับ
แต่เพลงไม่กี่เพลงแต่ก็ประสบความสำเร็จทุกเพลงเนาะ
ขอบคุณครับ
อ่าในชาร์ตนี้อะไรอย่าง
เออ
ติด
เงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ติดเทรนด์ทุกเพลง
แฟนๆ support ดีครับแฟนๆแบบช่วยกันดันเพลงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามหรือว่าทั้งการร้อง cover ด้วยครับแฟนๆก็ช่วยแบบช่วยดันกันทุกเพลงเลยครับ
อย่างเพลง
น่ารักมากๆเลย
อย่างเพลงนี้ได้ร้องเพลงกรอกหูเฮียไหมคะ
เพลงนี้แหละครับเพลงนี้ก็มีบ้างครับใช่แต่ว่าเพลงนี้
อืม
เพลงนี้ก็ใช้พลังเยอะครับอาจจะไม่ได้กรอกบ่อยเท่าไหร่ครับ
เออเฮียว่าไงบ้างฟังแล้วเฮียว่าไงบ้าง
เฮียก็เฮียก็บอกว่าเพราะเหมือนกันครับตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าเฮียจะชอบไหมนะแต่เฮียก็เฮียก็มีไลน์มาบอกเหมือนกันครับว่าอ๋อหนูเพลงนี้เพราะนะ ใช่
อ่าอย่างคืนนี้จะได้ดูละครเรื่องนี้แล้วเราลุ้นกับ feedback ละครเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมครับก็คิดว่ายังไงก็แฟนๆต้องชอบอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างคนรอบคนรอบๆตัวคนใกล้ตัวผมมาบอกว่ารอดูละครเรื่องนี้มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆที่ทำงานด้วยหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่มหาลัยครับก็บอกว่าเนี่ยวันก่อนได้ยินเสียง เสียงเอ่อเพลงในที่ประกอบละครเรื่องกรงดอกสร้อยแล้วรู้สึกว่าเสียงผมหรือเปล่านะใช่ครับก็บอกว่าใช่เราร้องเองเพื่อนก็บอกว่าอืมรอดูละครเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับเรื่องกรงดอกสร้อย ตัวอย่างออกมาน่าดูมากๆเลยครับ
อ่างั้น
ให้ฝากละคร
ฝากฝากทั้งเพลงของเราและละครเรื่องนี้ด้วย
ฝากละคร ละคร
ครับผมก็ขอฝากเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องกรงดอกสร้อยนะครับ แล้วก็เป็นเพลงเป็นโปรเจกต์แรกเลยครับ ที่ผมได้ร่วมงานกับทางช่องสามครับ ยังไงก็ฝากทุกคนไปฟังกันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากละครเรื่อง ว้าวโทษครับ <laughs> แล้วก็ขอฝากละครเรื่องกรงดอกสร้อยด้วยครับ ก็จะ on air แล้ววันนี้คืนนี้เป็นวันแรกครับ ฝากดูด้วยนะครับ